วันนี้วันศุกร์ที่เท่าไหร่ครับคุณยายเนี่ย ฮะ วันศุกร์ที่ 9 ใช่ไหมครับ 9 กรกฎาเนี่ย คุณยายได้เห็ดอะไรครับเนี่ย ฮะ นี่คุณยายชื่ออะไรนะเนี่ย
เห็ดเข็ม
ฮะ เห็ดอะไร
เห็ดเข็ม
เห็ดแกลบหรือเปล่า ฮะ สัตว์โอ้ย ยายบานสัตว์โอ้ย
จีงกาม
สัตว์จีงกามเนาะ เดี๋ยวต้องไปหาดูว่าจีงกาม มันเป็นอะไร เห็ดเข็มแกลบเหรอ พี่โจเนี่ย เยอะมากครับเนี่ย มันขึ้นเองครับเมื่อคืนเนี่ย คุณยายจะไปทำอะไรกินครับเนี่ย
เอาไปตำ
โอ้
ตำผัด
ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย สวย นี่ทางธรรมชาตินะครับเนี่ย เนี่ยร่องรอยครับเนี่ย แม่นั่งเก็บเป็นชั่วโมงแล้วครับเนี่ย ไม่เห็นเข้าบ้านเลย ตามออกมาว่าแม่หายไปไหน เนี่ยขึ้นตรงนี้ครับ เต็มไปหมดเลย ขึ้นทุกปีครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหอยขมนะครับเนี่ย บ่อหอยขมทดลองเลี้ยงไว้ประมาณ 30-40 โลได้อยู่ครับ พอดีเอาหอยมาปล่อย เอาหอยขมมาปล่อยก็มาเจอเห็ดนะครับ นี่ครับเนี่ย นี่เลย เห็นไหม เนี่ยครับ หอยขมธรรมชาตินะครับเนี่ย สายพันธุ์ดั้งเดิมของสุรินทร์นะครับ เก็บมาจากฝายสะเดานะครับ เขตรอยต่อของชายแดนสุรินทร์กับกัมพูชานะครับ ฝั่งอำเภอพนมดงรักติดกับเชิงโน้นนะครับ นี่ครับ ทดลองเลี้ยงแบบบ้านๆ นะครับ ยังไม่ได้ให้อาหารเลย เอามาปล่อยปุ๊บมาเจอเห็ด ไปบอกแม่ แม่ก็มานั่งมาเป็นชั่วโมงแล้วครับเนี่ย ต้องออกมาดู นึกว่าเป็นอะไร
เก็บทุกปีแล้ว
อร่อยไหมคุณยายเห็ดเนี้ย
โอ้ อร่อยมากเลย แข็งตื้อเลยนี่
เออ
มันเละจะได้แข็งไง ปลาติดมัน
เนี่ย ต้องเด็ดไอ้รากมันทิ้งใช่ไหม จะได้ให้มันเกิดปีหน้าอีกใช่ไหมครับ เชื้อไว้ครับ นี่ครับ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ขึ้นทุกปีครับบริเวณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะได้ชิมฝีมือคุณแม่แล้วแหละ โอเคนะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ